ให้เพื่อนที่ไม่ใช่โอตาคุทายศัพท์โอตาคุกัน ข้อแรกเลยคำว่าเบียวกอไก่ จูนิเบียว ขอไข่ ติ่ง
แล้วจุดดิเบียวคืออะไรอีกอะ อ่ะขอตอบกอไก่
เอา ถูกต้อง โอเคข้อต่อไปคูเดเระแปลว่าอะไร ระหว่างกอไก่คือคนปากแข็งกับขอไข่คือคนนิ่งๆอืม
อันนี้เดา ขอไข่ถูก
ถูก เก่งมากเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าครูมันแบบเท่ๆนิ่งๆอันนี้ครูเดเลตไหม
เออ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 ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแหละเออ ไม่น่า
ใช่
ข้อที่สามยันเดเละกอไก่คนหัวรุนแรง ขอไข่คนไม่แสดงออก
กอไก่
ถูกต้อง ทำไมน้องเก่งจังเลย้วะ
เย สามพอยต์ถ้าเมื่อกี้ครูอันนี้ยันก็คือแบบ
เอ้ยอย่างนั้นเลย
แบบ ใช่ป่ะ
แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาไทยนะเพื่อน
อ๋อเหรอ
ไวฟูแปลว่าอะไร ระหว่างกอไก่ภรรยากับขอไข่เร่ง speed
อืม แต่เอากอไก่ดีกว่าอืม
ถูกต้อง ทำไมทายเก่งโคตรเลย ข้อสุดท้ายคำว่าซิสคอนแปลว่าอะไรระหว่างกอไก่คลั่งผู้ชายกับขอไข่คลั่งพี่สาวน้องสาว
แย่ เอาขอไข่
ถูกต้อง <laughs> เย้เก่งมากได้ห้าคะแนนค่ะทุกคน
ได้ค่ะมีรางวัลปะ